เฮ้ยน่ารัก รักน้องเนาะ ใช่ไหมครับ
นั่งไหมคะอ่ะนั่งไว้ก่อน นั่งไว้ก่อนอ่า โอ้ อืมอืมแม่ครัวนะครับเนี่ย เชฟมิชลินเลยนะครับ เออ ยอดเยี่ยมเลย อืมผัดด้วยอ๋อ โอ้โห โตขึ้นหนูมารินเปิดร้านเลยนะขายอาหารเลยนะ นะ โอ้โหน่าทานจังเลยอ่ะเขาเรียกกับข้าวอะไรคะ อะไรนะคะ โอ้ใส่อะไรบ้างคะ ใส่ต้นหอมเนาะ ใส่ไข่นะคะเออ ใส่ไข่ด้วย ใส่หมูด้วยอ่ะ <laughs> แล้วหนูจะไม่ใส่ผักเหรอคะใส่ผักด้วยไหม โอ้โห เอาไม่เผ็ดนะคะคุณกุ้งไม่ทานเผ็ดนะคะไม่ใส่พริกนะคะ <laughs> เออคุณกุ้งจะ ไม่ใส่